สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ ในร้านพี่ใจหลงอีกแล้ว
<laughs> มาทำอะไรที่นี่
มา ฟ้อนรำ
อืมฟ้อนรำทำเพลง
ไม่รู้เราจะฟ้อนเป็น
มาฝึกนะ มาฝึกนะคะมาฝึกเป็นประสบการณ์นะคะครั้งหนึ่งว่าเราจะได้ฟ้อนรำแบบอ่าไทยขืนหรือว่าล้านนาอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่มาฝึก ใช่ เรามาฝึกไว้เนาะเผื่ออ่าเผื่อมี
อืม
เอ่อจากประเทศไทยมาเชิญเราไปรำออกทีวี
เชิญเราไป <laughs> ใช่ใช่เราจะได้ทำเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็จะใส่ชุดไทยขืนแล้วก็ไปรำใช่มันมีรายการ
อ่าออกรายการแบบว่าเราไปออกรายการซูเปอร์เทนอะไรเงี้ย
ใช่ <laughs> เราคิดไปไกลมากเลย นี่ก็รอชมนะคะว่าเราจะรำเป็นไหมนะคะ ก็ครูสอนเราก็เป็นพี่จายโด่งนั่น่เอง
ใช
เจ๊อันเนี้ยพี่เขยกับพี่คำมาใส่เนี่ย อ๋อเจ๊นี่ตอนเด็กเขาทำแบบนี้ ยังไม่เสร็จโอ้ยสวย อันนี้เป็นชุด แบบอันนี้ อันนี้พี่จายโด่งก็ปักเองหมดเลยเนี่ย
อืมใช่เนาะ
อืม
อืมทุกอย่างทำจากมือนะคะ
ใช่ ปักมือ ทำเองหมดเลย ที่เป็นสีนี้ โอ้ยนี่สีนี้ นี่ก็ยังไม่เสร็จ สวยมากเลยทุกคน สวยงามอลังการ หางนกยูงนี้เป็นของแท้นะเนี่ย
ใช่
นี่ของแท้นะ
เขาวาดเองนะ
นี่ก็พี่จาหลงวาดเองจ้านี่ เก่งทุกด้านเลยเนาะ สวย โอ้กำลังหัวคิดว่าเป็นนั่นเน่จะเป็นของเต้เนาะ
เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยมาขิงกันเนี่ย
โอ้เปิดไม่ได้อะ
เป็นจะลงให้เป็นยังไง
เปิดใส่อันสำหรับอันนั้นนะ
เป็นเป็นยังไง
ใส่ปูใส่มันเลยค่ะ
เป็นเป็นจะแก่เป็นของขลังมาเป็นพระพุทธรูปมาจะนั้นใน
อ๋อ
โอ้
เป็นใส่
มันใส่ในเนี้ยเอาไปอันน้อยๆอันเนาะ
เออเป็นใส่ อืม
อ๋อ
อ๋อให้มันหู้เนี่ยก็ไปใส่อัน
อืม มันเป็นของขลังอ่ะอย่างน่าจะเป็นย่านหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใส่เก็บไว้นะ
ของเมื่อก่อนเนี่ยเนาะ
เขาบอกกวนเนาะ
ใส่ย่านใส่
สุดยอดสุดยอดเลย
ที่ว่าใส่ ใส่ของกินอะไรหรือเปล่า
<laughs> ของหวานใช่ไหมของของกินว่างอะนะ
ก็หนังอาล่องนะหนังอาล่องมาใส่เป็นเทยหน่อยๆหน่อยๆนี่ก็ตำไว้เออ
อ๋อของกินว่างใช่ไหม โอ้ที่นี่ฝีไพ่กันนะออกฝีเพลงกันเนาะ
อันนี้จะเป็น ใส่ง่ายๆกันนะเนาะไอ้เฮ็ดมือเนี่ยนะ เฮ็ดมือแล้วก็ตัว เอาขึ้น ประมาณนี้พอเขาพัดลงเนี่ยพัดลงอันนี้พัดลงอันนี้พัดขึ้น อันนี้พัดลง อันนี้พัดขึ้น อันนี้พัดลง
อย่าเล่นดิช้าๆกันเลย ก็คือวันตักตีเนาะ
นี่เนาะ
อันนี้นะ
มานี่เนาะ
ตอนนี้
ทางนี้
มา
ไหนอ่ะ
มามามาทางนี้เออ
โอ้อันนี้จะปัดเลย เออ
อะไรแบบเนี้ย
เขาเขาปล่อยมันเอาวาวๆนั่นน่ะเนาะอันอันอันที่อันฟันอย่างเอาฟันเต้าอ่ะใจ
เต่าอ่ะ
มอกสอบ
ตาคนเต่าแน่
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเจ็ดปีหน่อยอ๋อ
เออมอกสอบมอกสอบเนี่ยนั่นไหมอ่ะเขาเอาให้หลวมๆ
อ๋อเป็นได้ดี
อ๋อ
ไว้น่ะเนาะ
ติดตั้งไง
หลวมๆไว้อ่าตอนนี้บีบก็บีบตอนนี้อันนั้น
โอ้อันนี้สมุนไพรว่าเป็นเนี่ยหมอตัวนี้
เฮ้ยที่ว่าเนี่ยมันไกลเลย
เออมันยกขึ้นยกลงขึ้นเลยอ่ะ
ใจวะ
ฮะ
ไอ้ไม่ได้
เป็นหนู
ฮะเป็น
นั่งหนุ่มเป็นเออ
เดี๋ยว
นั่งหนุ่มเป็นเขาหนุ่มเป็นเออ
เดี๋ยว
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย เมื่อเขาเมื่อเขานั่นกันเนี่ยเฮ็ดไง
โอ้
ป่านนั่นน่ะเนาะ
ไม่ได้เนาะ
ป่านใช่ไหมมันทำหมุนหมุนบางอย่างนั่นน่ะเนาะเออมันทำ
เนาะ เอามาทั้งหมุน
เออมันทำหมุน
มันไปแล้ว
เอาใหม่เอา
อันนี้อันนี้ข้างนี้
เออตรงนี้
เอาข้างนี้
หมุนข้างนี้หมุนก่อน
อ่า แก้วหมุน อันนี้เข้า
อันนี้อันนี้มาทางนี้
เพราะว่าอันนี้เข้ามาอันนี้ก็ออกแล้วอันนี้คืนก็
อ๋อ
อ๋อ
ก็ออกอันนี้
เออเออเออเจ๊
อันนี้ก็ลงขึ้นอ่ะเนาะเออบิดลงขึ้นอ่ะเนาะเขาว่า
มันก็ลงขึ้น อ๋อมันก็ซ้ำมาเหมือนเก่าขึ้นอ่ะก็ยังเออเจ๊เจ๊
เออเหมือนเก่าขึ้น เหมือนเก่าขึ้นถ้ากับข้างเดียวนั่นแหละเออเอามาขึ้นมาลง
เออเออเออ
จะอยู่ว่านี่จังใจเลยเนี่ย
อ่าประมาณนี้
โอ้ ทำไมมันหมุนไม่ได้เนี่ย
เจ๊อีว่าอีอีอันนี้ใส่
เดี๋ยวอ่าป่าน ป่าน
อ๋อนี่มาตรงนี้ก่อน
ขึ้นเอออันนี้ถ้าพัดขึ้นนี่เออ
นี่เนาะ
พัดออกเลยเนาะเออก็บิดมาขึ้น
แล้ว
อันนี้พัดเข้า หนึ่ง สอง สามนี่ก็บิด ที่ขา เดี๋ยวก้าวใต้ หนึ่ง สอง
สาม
กักเนอะกักเนอะ
โอเคก้าวขาเดี๋ยวพร้อม
มือมือ
เออเดี๋ยวพัก เดี๋ยวกา
พักยัง
ใต้
เดี๋ยวตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาต้องไปไหม
แล้วก็
เออ
ข้างหน้า
ไว้
เออไว้
ตั้งลุงกะ
เออนั่งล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 ง ลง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 
เอาตังค์ไปเยอะนะ
สอง
ใจอยู่ใจอยู่
สอง สาม สาม
โอ้ย
เก้า
สองอ่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเลยค่ะ
ห้า
เอา
กำ
เดี๋ยวให้ผมคุยกันเดินหน่อยเนาะ
ใจเอาลงหมุนเนาะเขาจุ่มมือกัน
อัน อัน อันอันแยกเนี่ยได้สี่ห้า
อ่าเขาเงี้ยเออเขาเงี้ย
อันเข้ามาหากันก็ห้า
เออเขาเห็นหากันมาเออ
โอ้ถ้าหากูอันนี้จึงเออ
จ้า
เออ
มันได้อะไรแบบยืดเวลาไปนิดน้อยอ่ะ
ใจเนาะพี่สองนาทีสามนาที
เออยืดเบี้ยนี่ก็ได้เนี่ยหมุนกันเนาะเออเบี้ยนี่ก็ เออเอาหมุนหมุนเบี้ยเอาไหม เออยืดซื้อไปทางนี้หน่อยเออเออเดี๋ยวเรา
เขาก็ไอ้ตั้งหลังของมันนั่นเราทีเดียว หนึ่ง สอง สามสี่
สี่สมาห้าว่ะสี่เริ่มเป็นสี่เด้
ใช่ละอันนี้
อันนี้
อ๋อ
นี่
อันนี้
นี่นี่
อ๋อ
อันนี้มันสามเก้าเลยค่ะ
ที่สาวเก้าเมไว้ที่สาวเก้าวัน
เออ
อ๋อ
ตอนนั้นจะอีไหมล่ะ
อ๋อมา
หมายถึงว่าอันนี้นะ
อืมมาจ้างกันมา
พาลอยค่ะ
เออทำไมที่สาม
เออ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็
โอ้ ดีนะ
เออเนี่ย
ยังยัง
เออดีดีก็นะ
ให้ ห้าน่ะ ให้แล้วพอ
ให้ดีให้บอกเร็วเออไม่ใช่ให้ยิ้มนะยิ้มเดี๋ยว
ให้พอ ก็ใจดี
เออ
ให้บอกเร็ว
หนึ่ง
บอกเร็วเออให้บอกเมื่อน่ะ
เออ โอ้ยไม่ได้อ่ะตรงเนี้ย
สอง สาม สี่
โอ้
ไกลหน่อยก็
เออเออ
หนึ่ง สอง สาม จูขา แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพับ หนึ่ง สอง แล้วก็เพลง แล้วก็พัด ห้าแล้วก็จูมือ สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็จิก แล้วก็
ไม่ได้รำมากี่ปีแล้ว
โหสิบกว่าปีได้
ตั้งแต่เป็น
สิบกว่าปีใช่ตั้งแต่เป็นนักศึกษาตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่เราอายุเป็นสาวอ้ออะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกฟ้อนรำเมื่อสมัยก่อนนี้มีการมีครูเนาะมาฝึกแล้วก็มาสอนให้เราฟ้อนรำอะไรเนี้ย
นักศึกษาเนาะ ใช่ ใช่
รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นอ่ะแต่ปัจจุบันนี้คือต่างคนต่างไปทำงานเนาะมันก็เลยไม่มีการแบบสืบทอดต่ออะไรเนี้ยมันก็เลยเหมือนจะหายหายไปบ้างอะไรแบบนี้นะ
ใช่ใช่
แต่ว่าบางบ้านก็ยังมีอยู่นะ
ใช่หมู่บ้านยังมีอยู่เนาะ
ใช่
ย้อนย้อนหลัง
ย้อนหลัง
<laughs> ย้อนหลังนะคะตอนนี้
ใช่
ไปแล้วก็จะกลับแล้วจ้า
เราจะไปดูสถานที่อะไรได้ไหม
นี่นะคะก็มาดูสถานที่ที่จะเข้ากัดเก่านะคะไม่กี่วันนี้นะคะอีกไม่กี่วันเนาะ อ้อมากุดเจ้าพระ มากันหลายคนนะคะก็มากับพี่ใหม่พี่สายหลงเนาะ
ลงมาได้เขาลงมาเจ้าดู
现在我感觉漂亮，太。